อ้าวมอไซค์มาเลย
โอโอเคมาละถ่ายเรียบร้อยละ
เปิดเลนเลยครับ เปิดแลนเลย
ว้าวเราเกิดไบโอมแป๊บนึง อี เอส ซี ใช่ไหม
ช่างมันเถอะ
ไอสัตว์ อี เอส ซี กู
เอาทุบคีย์บอร์ดเลยเหรอ
ไม่เอาคีย์บอร์ดอีกอันหนึ่งมาใช้
อ๋อ
เซิร์ฟเวอร์แลนด์เปิดละเข้ามา
นึกว่าจะทุบ ก็ส่งเลขมาดิ
ว้าวมัน
มันจะเข้าไม่ได้เอาได้ละ
ว้าว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ น้องๆ
อืมนี่อยากเลี้ยงจิ้งจอกนะกุ้ม มันให้อะไรเนี่ย
แต่ว่าเราต้องมีเชือกด้วยนะ
เออนั่นนี่มันเลี้ยงไม่ได้พี่
เลี้ยงได้มันต้องมีเชือก
มันเลี้ยงไม่ได้โว้ย
มึงกูดูไอ้นั่นข้อมูลที่แท็กเกิลบอกอ่ะมันบอกว่าเราจิ้งจอกอาจจะเลี้ยงได้ถ้าเกิดเป็นลูกของมันแต่ผมไม่รู้เหมือนกันเพราะผมยังไม่ได้ลองมันพูดแบบนี้ มึงไปดูคลิปเลย อ่ะ กูจะตายเพราะต้นเบอร์รี่แน่เลย
อ้าว
มึงอยู่ไหนอะ
ก็อยู่จุดเกิดไงเหรอ เดี๋ยวรอคืนนี้ เฮ้ยคืนนี้จะเล่นเกมไหมนั่นวะ
คนละแลนด์อ่ะ
คุก ไม่เอาคุกอะ
ยังไม่ได้โหลดเลย
โหลดห้องกันไหม
อย่าอย่าทุบเบอร์รี่นะซีด
จะสร้างแถวนี้ดิ
ใช่แล้ว
ฉันขี้เกียจสร้างบ้านวะ
นายรับหน้าที่สร้างบ้านหรือเปล่า
ฉันสร้างไม่เป็นแล้วฝีมือฉันได้หายไปแล้ว เพราะฉันไม่มีจินตนาการเหมือนเด็กๆแล้ว
ไม่นายยังเป็นเด็ก
พูดแต่มันซ้ำจริงเหรอ
ใช่แล้ว
อีตอเหล
แกยังเป็นเด็กน้อย
เฮ้ย แกแค่ปีเดียวยังมาทำซ่านะ
ยังไงแกก็เด็ก ไอ้ เฮ้ย
จะฟ้องน้องมึง
เตาเผาหน่อยเตาเผา ไอ้โต๊ะคราฟหน่อยเตาคราฟ
อ่ะอ่ะ ให้หมดเลยอ่ะ
ว้าวได้แอปเปิลละ
เอาไป
มึงอยากได้อาหารใช่ไหมเอาไม้มาดิ เอ้ามึงหลุดอ่ะ
หลุดแล้ว ไปฆ่าตัวตายแม่งเลยก่อนหลุด
ซีกูได้เหล็กมาว่ะไม่รู้เหมือนกันทำไม
ก็กูทิ้งให้
ปะ
ไอ้บ้านี่เดี๋ยวค้าทิ้งแล้ว เดี๋ยวก็ฟูลไดมอนด์ซะหรอก
ดูโอ้วิธีคราฟเค้ก ว้าว
เฮ้ยแซลมอน
โอ้นี่คืออะไรวะตัวทำอาวุธ
ฆ่าแม่งเลยอาหารชั้นดี
โอ้ เอาลืม
อ้ายหัว ไม่ต้องเผาถ่านนี้ก็ได้กูมีถ่าน
กูไม่มีไง เอาไฟมาหน่อยดิ ขอไฟหน่อย
อ่ะอ่ะอ่ะ คนมันรวย
ครับ
เฮ้ ครั้งที่แล้วเราตายตั้งแต่คืนที่สองใช่ไหม
มึงอะไรเดินเข้าไปหา creeper กูได้ยินเสียงน้ำนะ
วันที่สองไม่ใช่คืนที่สอง
เขาถ่ายคลิปอยู่อะลิฟ
บึ้มบึ้มไปเลย
อะลิฟ โอเคเจอถ้ำละ ไม่เข้าใจจริงๆเลย
อ่ะ creeper
บูม เฮ้ย สวยว่ะ ถ้ำอะ เสีย <laughs> ออกจากเกมเฉยซีดมึงเข้ามาโดนบูมแน่
<laughs>
มีเสียงด้วยนะ
ชิบหายแล้ว
เสียงดังมาก
กูเจอลาพีด้วยล่ะ เพิ่งเข้าดิอย่าเพิ่งเข้าให้มันรีสปอนไว้ก่อน
ไม่กูจะท้าทายอำนาจมืด
ครั้งก่อนมึงก็ท้าทายแล้วก็ตายนะเว้ย
โอ ซี โอ เอ็ม โอ ซี ลดราคา
อ่ะอ่ะอ่ะอ้าวระเบิดไปแล้วนี่
โอซีลดขึ้น
เย
อะไรอะไรนะซัด
้
ไอ เอ็ม โอ ซี ลดราคา
รถตั้งนานแล้วนี่
อ๋อรถตั้งนานนะ
<laughs> บึมบึม
เอาแบบบึ้มบึ้มดื้อ
อนุหวาทำให้เปิดระเบิดอ่ะ มันก็ดีเหมือนกันนะ พอกูโดนดราก้อนฉกอย่างเนี้ยกูจะตกใช่ไหมกูก็หลุดเว้ย
อ่ะฮะโอ้เหล็กกู
มันก็เฟี้ยวดีเนาะ
กูได้เหล็กมาเยอะเว้ยซีด
มันเฟี้ยวนั่นแน่เลยอะ
ใช่แล้ว
นะ
แต่ว่าเราต้องใส่ชุดทองนะซีด จะได้ตามรอยซีดซาร์ดอะ
เซนเซย่าไง
ชุดเซนซย่า แต่ว่าก่อนที่มันจะเป็นชุดทองมันจะเป็นชุดเหล็กก่อนนะถ้ารู้สึกถ้าจะไม่ผิด มันจะเกิดอะไรสักอย่างนี่แหละถ้าไม่เปลี่ยนเป็นสีทอง
ใช่ ดูเหมือนกันนะ
เคยดูอยู่ แบบภาคคน
ช่องการ์ตูน
แต่ก่อนแต่ก่อนก็ชอบดูเลย
แสดงอะ
มีตัวโหงด้วยแมงป่องแล้วก็มังกร เยอะเลย
พระเอกมังกรมั้ง
เอกษัตริย์ เอกษัตริย์
หรือเปล่าวะเพกาซัสเหรอวะ
ขี่หมา
แล้วตัวสีเขียวไอ้ตัวอะไรวะ รู้สึกชอบตัวสีเขียว
ตัวร้ายมั้งไอ้
เฮ้ยตัวดี
ไม่รู้ไม่เคยดู
อยู่กับพระเอก
มึงเคยซื้อเคปไหมตอนตอนที่เซนเซย่าดังๆแล้วไอ้เคปอะเคปมัน
ฮะ
รู้จักไอ้เคปอะ
ไม่
ขนมอะ
ไม่รู้จัก
เคป
ไม่
อืม ที่เขาพันนั่นน่ะ
เครปอ่ะ ขนมเครป
เออเคป
อ๋อรู้จักรู้จัก
เออ เออไอ้ที่จับมันอะถ้วยอะ
อือ
มันจะมันจะมีรูปต่างๆ
แล้วก็ตัดใช่ไหม
ตอนนั้นแม่งดังยิ่หายเลย
ทำไมของกูมีแต่อุลตร้าแมนวะ
เออให้ตัดไง ดักแก่ยิ่หายเลย ลองไปพูดดิในในมีม ปิปิมก็ได้
หนานั่นเลยเหรอ
กันนั่นเลย
เอาจริงเหรอ หนานั่นเลยเหรอ
พูดคนเดียว
ไม่ให้พูดกูเลยเหรอ
ขนาดนั้นแหละ
ขนาดนั้นแหละ
แบบบึ้มบึ้มไปเลย
คือลือ
<laughs> ไม่ว่าแย่แล้วคือลือ เศร้าใจ
เออแรปแรป
ฮะ
ไงฉากแรปไงเพลงแรป
เพลงแรป คือลือ ฮะ
ไม่ใช่ บอทตัวนั้นออกไปแล้ว เออลองเปิดดิ ให้มัน search คำว่าคือลือ
พจนานุกรมบทที่เท่าไหร่ไม่รู้คือลือแปลว่าอะไร นี่ซีกูจะหาเพชรไว้ซีดไม่ต้องห่วงกูเจอแน่นอนเว้ย โอเค
ไม่สบายอ่ะ
กูกูจะทำอะไรวะเมื่อกี้โอเคโอเคนึกออกละ
ดูว่าไม่สบาย
ฮะ
ไม่สบายอ่ะ
เป็นหวัด
อ่าโควิด โควิด
โคโรนา ตัดต้นไม้ดีกว่าเฮ้ย
โควิดเว้ย มึงเป็นใช่ไหม
ไม่รู้
มีคนในโรงเรียนเป็นไหม
ไม่มีนะ กูป่วยบ่อยอยู่แล้ว
อืม
กูจะตายเพราะเบอร์รี่ไหมวะเนี่ยไอ้สัส
มึงเล่นเวอร์ชันไหน
หนึ่งจุดสิบหก
มีแล้ว
เล่นของ beta มันเลยเพราะว่ามันจะทำเสร็จแล้ว
Snapshot เหรอ
เออใช่ snapshot
บั๊กเยอะใช่ไหมไม่ใช่ตัวเต็ม
แต่กูยังไม่เจอบั๊กเลย
หรือว่า Snapshot นี่มันต่างกับตัวเต็มยังไงบั๊กเยอะ
snapshot ก็คือของที่ยังทำไม่เสร็จ
แล้วทำไมให้เล่นแล้วอ่ะ
ก็เผื่อคนอยากเล่นไง ก็นี่ไงกูเล่นแล้วเนี่ย
ไปนรกได้แล้วใช่ไหม นรกตรงนั้น
ใช่นะโลกอัปเดตแล้วใน snapshot
มีเกาะนรกด้วย <laughs> พี่ซีดได้ทำนายเอาไว้
อือฮึ
ยังมีจริง
อือฮึ ตัดต้นไม้ก่อนดีกว่า
เข้ามาแล้ว
ฮะ
ใครเข้ามา
ใครเข้ามาอะไร
ตะกี้กูได้ยินเสียงนั่นไงสีมาแล้ว
อ่ะสี่
อัส
เอ้ยเจอวัวว่ะฆ่าดีไหม เฮ้ยเจอเขียวเขียวอ่ะ เขียวเขียว
ไอหมู่บ้านนั้นมันเพิ่งอัปเดตใช่ไหม
เวอร์ชันหนึ่งจุดสิบหก
อ๋อ แต่ตอนนี้มีใช่ไหม
เออ snapshot มีแล้ว
ใช่ไหม
เฮ้ยนายเห็นนี่ไหม
เพิ่งอัป
เดือนหน้าเดือนนี้น่าจะเล่นตัวเต็มได้เลย
เออเดือนหน้าก็เปิดเทอมแล้วดิ
Yeah.
มั้ง ตัวเลขอาจจะพุ่งขึ้นไปอีกก็ได้
เราต้องไปเผยแพร่เว้ยเผยแพร่โลก
ไม่ดี
เพื่อที่จะได้ไม่เรียน
อืม
กูเริ่มเบื่อแล้วนะ
ใช่ ไม่นะ หยุดอีกสักสองเดือนอะ สบายเลย
ไม่ต้องเรียนแล้ว
เรียนดีตอนเปิดเทอมแม่งเปิดยาวเลยไม่ติด
เปิด เปิดปีหน้า
ตอนบ่าย
อย่างเงี้ย สิมึงจับปากกากี่ครั้งวะตอนปิดเทอมเนี่ย
หก หกร้อยห้าแล้วก็ลบ
อะไรนะ
จับปากกากี่ครั้งอะตอนปิดเทอม
ปากกาศูนย์ดินสอหลายครั้งอยู่
วาดรูปอ่ะ
ไอ้ปากกาเยอะอยู่ กูสั่งของ
ที่ร้านอ่ะ
ไอ้ไม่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 ได้จับเลยปากกา กูลงไปกูสั่งด้วยมือถือ
แล้วมึงจับอะไรวะซีด
ดินสอ
อ๋อ
วาดรูป
ถูก
คือเรือ
ถูก คือเลื่อย มึงลองตอนเปิดเทอมดิแล้วมึงเขียนสวยจังว่าลายมือ
เอ้ยเคยจับปากกาอยู่ลืมไปเลย
อ๋อ
<laughs> เขาเขียนชื่อที่มัสยิดไง
อย่าเหมือนนะ เขียนอะไรนะ
ชื่อตอนไปละหมาดวันศุกร์
อ๋อ ของกูเขาเขียนให้
ว้าว
อ่าสาม สามครั้งได้ปะ คุณสอง
เขียนให้
ไม่ของกูต้องเขียนอยู่
เขาให้บัตรมา
ซีมึงหลุดอีกแล้วอ่ะ
ให้บัตรมาเสร็จปุ๊บเขาก็จะไอ้นั้น
พูดเลยแล้ว
ให้รูป
ใช่แล้ว
แม่งเฟี้ยว
กี่ครั้งแล้ววะอนุวานับเลยแบบคือลือ
ขี้เกียจนับเยอะชิบหาย ไปถือซีด
ไม่พวกกูจะเล่นแค่สองชั่วโมงเอง จบตอนนี้ก็ นะคืนนี้ก็ไม่เล่นต่อแล้ว
โอเคจบคลิปแค่นี้แหละ
เพื่อป้องกันไม่ให้ดูว่าเบื่อ
วาโลแรนต์ต่อ
มันเบื่อง่ายไว้ใจไป
ใช่แล้ว
ไอ้คนเบื่อง่ายเลย
แต่คือคือคือ
นี่กูค้างอย่างเดียว เฮ้ยให้นี้ด้วยกูตีมึงไม่ได้
เนี่ยมันมันบอกว่า wash your hand ล้างมือด้วย
มือมึงคืออะไร
เนี่ยมันเขียนเนี่ย Minecraft เขียนว่า wash your hand ออกจากเกมละ